วันนี้มาแอ่วสวนน้อยรันครับ พี่น้อยรันร้อยเมียครับ นี่ครับ มาดูเงาะครับ เงาะ กล้วย ม่วงหิมพานต์ บักสีดาครับ ฝรั่งหรือว่าบะมั่นครับ มีครบครับ สวนพี่น้อยรันนะครับ แต้มลำมาแต้ม บะมั่นนะ ลำมา ฮะ โอ้ เสี่ยแต้มการันตีความอร่อยครับ บอกครับ ผมกลัวขี้แตกครับ เออ นี่ครับ บักสีดาของพี่น้อยรันครับ ถ้าสาวหนุ่มสาวน้อยเนี่ยมาก็แวะมาจิมได้ครับ แม่ฮ้างแม่หม้ายจิมฟรีครับ ถ้ามีลูกมีผัวแล้วขายครับ นี่ครับ ลูกไอ้บะละบะเล่นครับ ถ้าสาวน้อยนี่มาแถมแหมแล้วครับ ถ้าซื้อกิโลแถม 5 กิโลครับ ถ้าเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายก็ซื้อกิโลแถม 2 กิโล ถ้ามีผัวแล้วขายอย่างเดียวครับ บื้อแปะเหมือนกันมั้งนะ นะครับ นี่ครับ เหนียวเงาะ เดี๋ยวไปผ่อสวนทุเรียนครับ ครับ เดี๋ยวผ่อสวนทุเรียนครับ ไอ้บักสีดาอยู่ครับ สวนทุเรียนอยู่ฝั่งปุ้นครับ นี่ครับ เขาห่อไว้ นี่ครับ สวนพี่น้อยรันครับ สาวน้อยนี่แวะมากินฟรีตลอดครับ มะขามก็มีครับ มะขามก็มีนะครับ ใครสนใจแวะมาชมมาดูได้ เป็นแปลงตัวอย่างครับ นี่ครับ ผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ครับ ทุเรียนก็มีครับนี่ กำลังปลูกครับ ได้ 2 ปีครับนี่ บรรยากาศดีนะครับ วิวสวย ท่ามกลางสวนทุเรียนครับ บ้านก็มีสองหลังครับ เพราะแกมีเมียสองคนก็ อ๋อ บ่ใจ้ครับ คนเดียวครับ นี่ครับ ทุเรียน แหม 3 ปีได้กินลูกครับเนี่ยครับ นี่ครับ แกปลูกไว้ประมาณ 300-400 ต้นนะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ย ผมมองเห็นมะพร้าวมะพร้าวครับ นี่เนาะ คนบั้นปลายชีวิตก็หามีความสุขครับ ปลูกต้นไม้ต้นเหลียงไว้ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ปุ้นก็เลี้ยงวัวครับ ตรงนู้นเลี้ยงวัวครับเนี่ย ล้อมรอบด้วยธรรมชาติครับ นี่ครับ ทุเรียน สวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูบ้านพักครับ บ้านพักของแก อยู่งามๆ ครับ นี่ครับ พรรคพวกมาแอ่วหาครับ มานั่งคุยกิ๋นเหล้า สนุกเฮฮาครับ พักผ่อนคลายเครียดครับ จะมากั๋นประจ๋ำครับ ช่วงปี๋ใหม่อย่างครับ นี่คึกคื้นครับ โอ้ นี่คุณปู่ครับ คุณปู่ลากแมคโครมา เอามาฝากไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับ แกทำเป๋นห้องพัก นี่ครับ มีที่นั่ง มีอย่างสบายใจ๋ครับ นี่ครับ มีลานหน้าบ้าน ไว้พักผ่อนครับ นี่ครับ ข้างล่างก็เป๋นต้นมะพร้าว สวนทุเรียน มะละกอฮอลแลนด์ ฝรั่ง ชมพู่ ครับ นี่ครับ ต้นไม้ประดู่ ไม้มะค่า แกปลูกไว้เป๋นธรรมชาติครับ มะม่วงก็มีครับ ขนุนมีหมดครับ สวนแก ขนุนพุทรามีหมดแล้วครับ นี่ครับ ใครอยากแวะมาเที่ยวมาชมก็มาดูได้ครับ บรรยากาศดีๆ ครับ ครับ บ้านพักก็มีนะครับ สวยงามครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามช่องหนานซิ่งหนุ่มเหนือฮาด้วยครับ ขอบคุณครับ